โอ้ แม่นเบิดเลยครับพี่น้องเป็นขาวไปเลย ดอกพอดีเลย อ่ะ เอาอีกแล้วครับควันหนึ่งครับผม ครับพี่น้องโอ้ยโอ้โอ้ โอ้ยโอ้ ข้างนี้ก็มีครับผม ไปฝ่ายเลยผมอุ้ย เก็บทำกันครับผม เจออีกแล้วครับพี่น้องผมอุ้ย มีแต่งามๆเลยครับผมโอ้ยผม เก็บดอกนี้น้ำกันครับผม ไปทางพี่อีกครับผม หาดอกครับจุ่มนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับพญาแม่ใหญ่ลุงป่านะครับเพื่อนทุกคนทุกคนครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศครับผม มาพบกันกับบ่าวครลูกอีสานครับผมในเสาร์วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้บ่าวครกับพาพี่พาน้องมาปีนภูปีนเขาครับผมมาหอดไม้กะ ตีสี่เกือบตีห้าครับพี่น้อง ไปลุ้นบ่าวครมึงเด้อครับวันนี้บ่าวครสีโศกสีมันไปได้ครับผม มาตามหาเห็ดบดเห็ดลมเนาะครับเนาะ ไปกันเลยครับผมเดินเดียวครับวันนี้ แม่เสี่ยมเพิ่น ป่วยครับผมบ่สำบายหรือบ่าวครมาผู้เดียวนะครับเนาะ ไปครับไปลุ้นน้ำกันครับว่าสิมานบ่ครับ มาพอแล้วครับผม งานแหลกแห่งมันครับผม โอ้ยบ่าวครว่าแล้วหวานนี่ เที่ยวเดียดเที่ยวบด เดินทางผู้เดียวคือเก่าครับผม แม่แซ่บเพิ่นบ่สำบายครับ เป็นหวัดพี่น้อง ไปใส่ตุ่มมันเป็นหวัดเลยเลยบ่ได้มานำบ่าวคร เจ็บคอมันวะ เอา ดูน้ำบ่าวคร เห็ดปลายฝนอีกครับผม ลองเบิ่ง โอ้มาผมดู นี่ก็มานี่ก็ อ่อนๆเลย ไปทางปุ่นนี้ครับผม ครับผม ดังขวคักขวคักเด้อ ผมบ่าวครใส่เสื้อกันฝนหนาวแห้งครับพี่น้อง เสื้อกันฝนนี่ก็กันได้หลายเติบเลยครับผม ทางผีครับผม เห็นแต่เกิดน้ำงาครับ เห็ดฝนวังหันแหละครับผมนี่ มันเป็นเห็ดน้ำหมอกเนาะ เห็ดปลายฝนอีกแล้วไปไปลุ้นกันอีกครับเจออีกแล้วครับผม โอ้ย งามๆเลยพี่น้อง เก็บเห็ดน้ำบาวคอนเด้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้านะอา สุขูทุกคนครับผม หรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผมมาเก็บเห็ดน้ำบาวคอนเด้อเหมือน บ่าวคอนมาผ่ามาหาหลอก เห็ดคอน เสียดายแต่แม่แซมเป็นหวัดมานำบ่ได้ ถ้าพี่พี่น้องก็เหงาบ่นั่นเป็นขาวๆไปเลย โอ้อะ บ่าวคอนให้เบิ่งก่อน โอ้ แม่นเบิดเลยครับพี่น้องเป็นขาวๆไปเลย ดอกพอดีเลย อ่ะ มีดอกบ่งามเพิ่น ขึ้นน้ำเลย พี่น้อง โอ้ยบอกคอนขอเก็บภาพก่อน เอ้ยเก็บกันครับบาน เก็บภาพเรียบร้อยอุ้ยขามีแต่อ้วนๆเลย ช่วงนี้ก็ตีหากลัวๆแล้วครับผม บ่าวคอนมา ว่าสิมา <laughs> แต่ช่วงตีสองตีสามมาบ่ได้หนาวแฮงครับพี่น้องเย็นจ่อยๆเลย บ่าวคอนก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อครับผม ทางน้ำท่วมเนาะครับเนาะทางภาคใต้อู้ยมันท่วมแฮงครับ จะได้ก็ ผ่านวิกฤตไปได้ดีเด้อครับผม ไปครับพี่น้องไปรอน้ำกันค้อนหนาอีกครับผม เอาอีกแล้วครับค้อนนึงครับผม ขอแต่ตั้งกล้องพอดีเลย ฮะอันจะดอกยังไงเพิ่นครับผม ปลาไว้นำครับผมไป ดูน้องกันดีครับ ครับผมเก็บน้องกันดีครับ ลายแต่รุ่นนี้ครับพี่น้องดอกเห็ด ส่วนมากเอาบ่ทันใดครับผม เอาขอนกระเพาะมาหลายขอนแล้วครับ เอาบ่ทันใด แต่ว่าปลาไว้นี่ เรือบ่เรือบ่หูครับมืออื่น พี่น้องก็ขึ้นมาหลายครับเสียงรถบุญบันบุญบันเลย เป็นเห็ดปลายฝนเด้อครับนี่มันเป็นเห็ดน้ำหมอกครับผม ดอกมันยังบางอยู่ครับผมดึงยาก ไปดูน้ำกันค้อนไม้ครับ เก็บน้ำกันอีกครับผม มีน้อยเก็บน้อย ดอกกำลังสวยๆเลยครับผมไปลุ้นกันดีครับ ครับผม ครับผม เล่มเอาครับผม ดอกผลบ่ทันใหญ่อยู่พี่น้องอุ้ย ถ้าเกิดหลายอยู่ครับผม หาดอกใหญ่ๆเพิ่น รุ่นนี้มีแต่แกง ดอกน้อยยังหลายครับ ครับผมขอนนี่ แสงสะท้อนในเด้อครับผมหน่อยหนึ่งพูนพี่น้อง คักคักคักอ่ะเก็บน้องกันครับผม พอดีแกงครับผม แกงใส่ผักขะแยงหอมๆเลยพี่น้อง ผักขะแยง เห็ดดึงอย่างมันว่าเห็ดสิออกไปหนาเพิ่นว่า เฮ้ย เก็บมือหนึ่งเด้อครับผมมือหนึ่งถือกล่องเนาะครับเนาะ ควรจะเหลือเอาแต่ดอกใหญ่เพิ่น หาแต่ดอกพวกแกง ทุนบ่าวคอนที่ปลาไว้บ่าวคอนเอาดอกใหญ่เพิ่น ไป ครับพี่น้องโอ้ยผู้ผู้ โอ้ยผู้ ข้างนี้ก็มีครับผม หลายฝ่ายเลยผมอุ้ย เก็บน้ำกันครับผม เก็บน้ำกันครับ มีแต่คายใหญ่หวนเลยครับผมโอ้ย บ่าวคอนตั้งกล่องใส่ค้อนเพิ่นเลย น้อยครับ มีแต่รุ่นแกงครับผมเหรียญสิบเหรียญห้า กำลังงามๆ ไปทางเหงาเพิ่นครับป่านนี้ เอานี้ก่อนครับ จงไว้ครับป่านนี้ ไปทางพุ่น หาเล่มเอาแต่ดอกเอาได้ครับผม รุ่นนี้ป้าไว้ครับผมไว้เพิ่นใหญ่ เจออีกแล้วครับพี่น้องพูนอุ้ย มีแต่งามๆเลยครับผมโอ้ยพูน เก็บน้ำกันครับพี่น้อง เก็บน้ำกันอุ้ย มีแต่รุ่นงามๆเลยเดี๋ยวบอกขวัญเอากล่องยับไปไกลครับ ขาเพิ่นยาวสากเลย พี่น้อง บ่าวคอนเดาไว้บ่ผิดเลย แดดบดแดดบดนี่แน่นอนแฮง ครับผม จะเต็มตะกร้าแล้วครับ ครับพี่น้องดอกน้อยเพิ่น เอาไปทันใดครับ ครับผม คอนนี่โอ้ย ดอกน้อยลายแห่ง โอ้ แตกไปเลยพี่น้อง ดอกน้อยหลายหลายเอาบ่ได้ เก็บทั้งปลายครับบาน หาแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นครับผม รุ่นแกงได้ รุ่นน้อยเฮาปาไว้ให้เพิ่นใหญ่ ราคามื้ออื่นเฮาได้มาเล่มอีก หรือว่าพี่น้องเพิ่นก็สิมาเอาก่อนก็บ่ฮู้ครับผม ทางพุ่นนี้ครับผม แต่ว่ามื้ออื่นนี่ใหญ่ครับผมเฮ็ดรุ่น แต่ปนบ่ถือ ปะพี่น้องปะไว้ ดอกอ้วนๆครับผม ออกบ่หลายแต่ว่าดอกอ้วนขนาดครับผม เก็บอีกครับผม ขอนี่ดอกขาวครับ ดอกขาวดอกงาม โอเคครับผม โอ้ ดอกน้อยมันปลาไว้ เอาปลาไว้เป็นไงครับอัน พี่น้อง เส้นทางพระลานมนครับผม บ่าวคอนสิ พูนสิย่างไปขึ้นผู้จองเบือกมาพุ่นครับ เพราะว่าขึ้นบ่าวคอนหาของเก่ามาเฮ็ดกับบ่ค่อยมีครับผมห่างๆทางพระลานมน เห็นหม่องค้อนละดอกสองดอกครับผม พาพี่น้องขึ้นหลังผู้จองนำกันครับไปหาเห็ดดอกต่อครับผมแล้วก็อวยลงเมือเนาะครับเนาะ นี่ครับ ส่วนเห็ดเฮาก็ได้กระตาอยู่ครับผม ดอกงามๆเลยครับผม ไปไปหาหลังผู้จองกันอีกครับผม ครับผมบ่าวคอนก็ขึ้นมาหอนหลังผู้หลังเขาแล้วครับผม เขามากมาเจอแล้วครับผม นางเอกผู้จองเฮาสองดอกคมนี่พี่น้อง อีกดอกหนึงทางนี้ งามๆเลยครับผม อุ้ยงามอีหลีครับ อีกดอกครับผม เห็ดผึ้งขาลายครับผม นางเอกของเรา ต้องพีครับดอกนึง ดอกน้อยพี่ไหน ครับผมจะมันสวยจะมันงามขนาดเลย อุ้ยเรียงกันใส่หลายเลย เก็บดอกนี้น้ำกันครับผม มาทางผีอีกครับผม หาดอกครับจุ่มนี่ เฮ้ยพอดีแกงข้าวพริกกับเกลือแซ่บๆครับ ดอกนี้ครับผม อุ้ยหมูเพิ่นดุดหลง ห้อยหมูหลายขนาดครับ หมูป่าอีกดอกนึงครับผม ครับดอกหนึ่ง มีปลาหกหก อืม ครับผมบ่าวขวัญก็มาหอดทางลงแล้วครับผม เดี๋ยวบ่าวขวัญพาพี่พาน้องไปเบิ่งผลงานนำกันเลยครับบ่าวบ่าวขวัญมาปีนภูปีนเขาสิโศกสิมันไปเลยครับผม มาตามหาเห็ดบดเห็ดลมเนาะครับเนาะ เบิ่งผลงานนำกันเลยครับ ครับพี่น้องโอ้ย งามๆหนึ่งตะกาครับผม ครับนางเอกภูจองสวยๆเลยครับผม นางเอกภูจองเขาก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบกว่าดอกครับผม เห็ดเปิงขาลายดอกหนึ่งครับผมส่วนนั้นจะเป็นเห็ดบดครับ เห็ดบดกำลังงามๆเลยครับพี่น้องอ่อนๆครับโอ้ย ได้ตะกร้าหนึ่งครับผมความหมานของบ่าวขอนมาเนี่ย โอ้ มีแต่งามๆสวยๆตะกร้าใหญ่เด้อครับบ่าวขอนมามื้อนี้ เห็ดบดกะ ส่วนมากก็สิดอกน้อยหลายครับผมเก็บบ่ทันได้เนาะครับเนาะ บ่าวขอนก็เล็มแต่ดอกใหญ่เพิ่นครับผมดอกน้อยก็ยังหลายพอได้เก็บอยู่ครับผม แต่เห็ดสีชมพูเฮาสวยสุดยอดเลยครับ ความมันบ่าวขอนมื้อนี้ หนึ่งตะกร้าครับผม สุดยอดคือเก่าครับผมมาปีนภูปีนเขามื้อนี้บ่าวขอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมที่เขารับชมบ่าวคอนลูกอีสานแล้วครับขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับผมบ่าวคอนก็ขอฝากไว้อีกครับคลิปนึงครับฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดทุกคู่ทุกคนครับหรือว่าน้องนงลูกหลานครับผมสอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานนี้ด้วยครับบ่าวคอนลูกอีสานเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าเขาไม่รู้กันไหมครับบ่าวคอนไม่ใช่ครับคลิปนี้ขอยกเพียงสวัสดีครับสวัสดีครับ ลุ้นกันคลิปหน้าครับผม